มามีทำไมตาหนูดำแบบนี้ หนูดีมันด้วยจ้า เอ้ยหิวจังเลยไปหาอะไรกินดีกว่า iPad ไม่มีที่วางเลย เดี๋ยวไปหาอะไรมาลง iPad ดีกว่า เอานมวางดีกว่า แกะขนม แกะด้านนี้ นี่ Oh my god สนุกจังเลย
พี่ดีทำการบ้านได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ดูเป็นเวลานะคะ ตอนนี้ทำการบ้านก่อน หนูดูเยอะๆ เดี๋ยวสายตาจะเสียได้นะคะ
โอเคค่ะมานี่ แม่นี้ทำไป เฮ้ยง่วงนอนจังเลยเดี๋ยวเอาไว้ถัดไปดูในห้องนอนดีกว่า โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวไปส่องกระจกดีกว่า มามีทำไมตาหนูดำแบบนี้
พี่ดีเป็นอะไรลูก
หนูก็ไม่รู้
อ๋อแบบนี้คิดออกแล้วแสดงว่าเมื่อวานน่ะพี่ดีดูโทรศัพท์ทั้งวันดูจอทั้งวันเลยใช่ไหมตาก็เลยเป็นแบบนี้ มันมีบอกแล้วว่าถ้าจะดูโทรศัพท์ต้องดูเป็นเวลาเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ไปไปหาหมอกันเลยไปเด็กๆไปหาหมอกันเลย อ้าวกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว โอ้เห็นไหม ตาอักเสบเลยใช่ไหมครับน้องนายเป็นเพราะอะไรครับ พี่ดีดูจอเยอะเกินไปดูทั้งวันเลยดีนะคุณหมอบอกว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนก็เลยเป็นอะไรยังไม่เยอะมากใช่ไหมครับบางคนเนี่ยต้องถึงกับผ่าตัดตาเลยนะรู้ไหมเลือดออกมาจากตาก็มีนะหนองออกมาก็มีใช่ไหมครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะมามี
ใช่แล้วค่ะพี่ดีต้องระวังนะคะดูเป็นเวลา ไหนพี่ดีเรามาแกะผ้าแล้ว2 วันละ ว้าว ไหนไหนไหน โอ้ โอเคโอเคดีแล้วเห็นไหม
เพื่อนๆคะเมื่อกี้แค่ละครนะคะไม่ใช่เรื่องจริงน้องๆอย่าดูจอเยอะนะคะไม่งั้นจะเป็นเหมือนหนูนะคะคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะดูคลิปจบแล้วชอบคลิปของหนูดีใช่ไหมคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะกดยังคะ อย่าลืมกดนะบ๊ายบาย